โอ้ขอบคุณอย่างยิ่งเลยโอ้ ทำให้พลอยลำบากลำบนกันถึงขนาดนั้น อืม ก็เป็นความหวังดีนะ แต่ละผู้แต่ละคนโดยเฉพาะมีกองมีอะไรดูแล ว่าไปแล้วอาตมาว่าจริงๆอาตมาเกิดมาชาตินี้นี่ก็ คำว่าศักดินาเนี่ย ทุกคนก็คงพอจะ เข้าใจเนาะมากน้อยก็แล้วแต่ อาตมาว่าอาตมาไม่ได้อยากจะเป็นผู้ที่มีศักดินาอะไรกับตัวเองเลย ก็คนทุกคนก็ควรจะเท่าๆกันทุกคนน่ะ นะ แต่แล้วมันห้ามไม่ได้ มันห้ามไม่ได้ นะ สิ่งที่สำคัญก็คือ ความจริง ความจริงเนี่ย ถ้าเราเอง เป็นคนที่เขาเห็นว่ามีค่า เป็นควรที่จะต้องระมัดระวังดูแล รักษาอย่าให้ตายง่าย นะอย่าให้ป่วยอย่าให้เจ็บอย่าให้อ่อนแอ เพื่อที่จะได้เป็นผู้ทำประโยชน์ ช่วยกันรักษาไว้ เพื่อที่จะให้เป็นผู้ได้ทำประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติได้ยิ่งยิ่งขึ้น ได้มากเท่าไหร่ก็ควรจะได้มากยิ่งยิ่ง มันเป็นเจตนาดีและก็เป็นความจริง ถ้าเราเองเราเองเราไปทำเป็นสดิ้ง เป็นแม่เอออย่ามาทำมันยกฉันเป็นศักดินา ฉันก็จะเป็นเหมือนกับใครๆก็ได้คลุกคลีเกี่ยวข้องเละเทะไปเลย มันก็ยังไงอ่ะ ใช่ไหม ดูๆแล้วมันก็ไม่สมควร มันเป็นการสดิ้งมันเป็นการแหมทำแอคอาร์ตทำดราม่าเกินไป มันมันมันก็ควรจะเหมาะสมตามความเหมาะสม ความจริงเราเป็นคนมีคุณค่า เป็นคนมีประโยชน์ พอสมควรที่เขา จะรักษาดูแลไว้ เพื่อให้ทำประโยชน์แก่เขา มันก็ดีมันก็สมควรแก่ฐานะ อย่างนี้เป็นต้น นะเนี่ยอาตมาพยายามจะพูดง่ายๆชัดๆช้าๆให้เห็นว่า คำว่า เหมาะสมหรือสมควร พยัญชนะบาลีคำนี้ก็คือ ปะโหติ พยัญชนะบาลีคำนี้คือเหมาะสมพอเหมาะพอควรลงตัวอย่างดีที่สุดเลย ที่ในหลวงท่านใช้คำกลางๆภาษาไทยว่าพอเพียงเนี่ย มันเหมาะสมที่สุดที่เราควรจะต้อง เอาขนาดนี้แหละเหตุปัจจัยอะไรอะไรเหมาะสมแล้วในกาลเทศะฐานะ องค์ประกอบที่มัน ควรจะได้มันได้ประมาณนี้ขนาดนี้ ก็สมควรแล้ว หนักบ้างเบาบ้างอะไรก็อารมณ์รวยกัน ช่วยกันไปพยุงกันไป คนที่เสียสละ สามารถทำได้แข็งแรงกว่ามีมากกว่าอะไรพยุงกันได้ก็พยุงกันไป ช่วยกันไป มันเป็นธรรมดาธรรมชาติของผู้ที่มีมาก แข็งแรงมาก ก็ช่วยผู้มีน้อยผู้แข็งแรงน้อยเป็นธรรมดา ไม่ควรใจดำไม่ควรเห็นแก่ตัว ไม่ควรเอาเปรียบเอารัด หรือเสียสละเป็นผู้ที่ ได้เสียสละมากกว่า สรุปรวมแล้ว เราเป็นผู้ได้เสียสละมากกว่าเสมอเสมอเนี่ย ผู้นั้นเป็นผู้เจริญผู้นั้นเป็นผู้ที่มีคุณค่าประโยชน์ต่อผู้อื่นอย่างแท้จริง ถ้าเป็นผู้ที่ไม่ใช่เสียสละ ได้เปรียบเสมอเสมอเนี่ย มันเป็นผู้ที่ไม่สมควรหรอก นะ จะว่ามันเสียหายมันเป็นคนเลวมันก็เป็น แต่ผู้ที่จะเสียได้เป็นผู้ที่เสียสละให้ผู้อื่นได้ โดยที่ตนเองก็ไม่ทรุดไม่เสื่อม นะ แม้จะหนัก จะหนักจะเหนื่อย ก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับทำให้ ทรมานทรกรรม ทำให้ไม่ ทำให้ ไปไม่ออกแล้ว มีแต่จะ ชราตามีแต่จะ แก่มีแต่จะเสื่อมมีแต่จะ ทรุด ก็ไม่ใช่ มันก็มีอุปจยะ มีความก้าวหน้ามีความเกิดได้มีความเจริญได้อยู่ในอัตราพอสมควร มันก็ควรจะทำต่อไป นะ ถ้ามาถึงเวลาวาระว่าเออ มันสมควรที่จะให้ท่าน ค่อยๆ เอาเถอะ ทยอยทยอยเสื่อมไปแล้วก็จบ หยุดพักตาย สรุป มันก็เป็นเหตุปัจจัยเรียกว่าเห็นกาละ ฐานะเทศะ อันเหมาะควรที่จะต้องเป็นเช่นนั้นแล้วก็ก็ควร แต่ถ้ามันยังไม่ควร อ พอที่จะช่วยประคอง ทำให้มันเป็นประโยชน์ไปได้อีก ไม่ดู ไม่ดูหนักหนาไม่ดู โอ้โหย่ำแย่แล้ว มันก็น่าจะทำต่อไปเนาะ อาตมาว่าอาตมาทุกวันนี้เนี่ย ขณะนี้ ขัน แข็งแรงขนาดนี้ หรือจะมีอะไรก็แล้วแต่องค์ประกอบที่มันเป็นจริงที่ตัวอาตมาเนี่ย อาตมาก็ว่ามันก็น่าจะประคองไปได้ นะ มันก็น่าจะ คุ้มประโยชน์ นะมันน่าจะคุ้มประโยชน์อยู่ อาตมาว่างั้นนะ นะเพราะงั้นก็ใครที่จะมาช่วยอย่างโน้นอย่างนี้อะไรแต่อะไรก็อ้าวก็ขอบคุณอย่างยิ่ง ก็มีคนช่วยมากมาย บางทีก็ปฏิเสธบางทีปฏิเสธแล้วก็เห็นใจเขาเหมือนกันว่าเราเอง แหมของเขาไม่มีค่าหรือไงของเขาไม่อะไรหรือไงก็ต้องขออภัย บางทีมันก็เกินพอมันมากมันเหลือมัน มัน มันล้นไปอ่ะนะก็ต้องขออภัยจริงๆนะมันล้นไปก็ตายนะทับถมตายเหมือนกัน นะก็ก็เอาแต่พอเหมาะพอควร นะสรุปแรกก็คือผู้ที่จะช่วยดูแลเกื้อกูลอุดหนุน อนุเคราะห์จุนเจืออะไรพวกนี้นะมัน มันก็พอพอเป็นไป นะ พอเป็นไปด้วยดีอยู่แล้วนะก็ขอบคุณเป็นอันมากนะ